ส่วนงานของทางประกันสังคมกันบ้างนะคะ ทางประกันสังคมห่วงใยแจกผ้าห่มผู้ประกันตนโรงพยาบาลลานนาเนื่องในวันแรงงาน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ นายแพทย์ดุสิตศรีสกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลลานนาและนายแพทย์ธีรยุทธ์นิยมกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลลานนาสามต้อนรับนางอัชราบัวทองประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่ในโอกาสมอบของเยี่ยมไข้ให้แก่ผู้ป่วยสิทธิประกันสังคมที่เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลลานนาเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติโดยผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัวในครั้งนี้มีทั้งผู้ป่วยสิทธิประกันสังคมมาตราสามสิบสามและสิทธิประกันสังคมมาตราสามสิบเก้าค่ะ
สำหรับโรงพยาบาลลานาและโรงพยาบาลลานาสามครับเป็นโรงพยาบาลเอกชนคู่สัญญาในโครงการประกันสังคมที่มีผู้ประกันตนทั้งในจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนครับเลือกเป็นสถานพยาบาลหลักมากที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่และภาคเหนือ มีผู้ประกันตนไว้วางใจครับเลือกเป็นสถาบัน สถานพยาบาลหลักนะครับรวมกันสองโรงพยาบาลจำนวนถึง สองแสนหกหมื่น คนจึงได้เพิ่มศักยภาพนะครับทั้งด้านบุคลากรเทคโนโลยีทางการแพทย์แพทย์ประจำให้มากขึ้น ย้ายการให้บริการผู้ป่วยนอกทั้งหมดนะครับจากโรงพยาบาลลานาเดิมไปยังโรงพยาบาลลานาสามครับซึ่งมีสถานที่ที่กว้างขวางสะดวกสบายกว่าเปิดให้บริการผู้ป่วยประกันสังคมทุกวันครับตั้งแต่ แปดโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนเลยครับ